สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้นะครับครูจะมาสอนการพิมพ์และแชร์ข้อมูลนะครับ โอเค ไปได้เลยครับอ่า ข้อมูลเนื้อหาต่างๆนะครับที่เก็บเอาไว้ใน Workbook นะใน Workbook นอกจากจะอ่านอกจากการนำมาดูในหน้าจอแล้วนะครับสุดท้ายอาจต้องนำข้อมูลนั้นมานำเสนอด้วยการสั่งพิมพ์เพื่อดูหรือแจกจ่ายนะครับหรือแชร์ให้คนอื่นที่ ที่เกี่ยวข้องอได้ดูนะครับผม โอเค ซึ่งใน Excel สองพันสิบสาม นั้นนะครับมีตัวเลือกการแชร์เอกสารที่สนับสนุนการใช้งานผ่าน สังคมออนไลน์และโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับได้ครบถ้วน คุณสามารถนะครับแชร์เอกสาร ขึ้นไปบน on OneDrive นะครับผม One OneDrive นะครับแชร์ แชร์ให้เพื่อนนะครับเพื่อนบน Facebook นะครับ หรือแชร์ไว้ที่บนที่บล็อกนะครับ Twitter ได้ง่ายๆนะครับผ่าน หน้าต่างโปรแกรม Excel ได้เลยเพียงเพียงแต่คุณเชื่อมต่อเข้าบริการต่างๆเหล่านี้นะครับนั้น โอเค ในบทนี้จะแนะนำการเชื่อมต่อและแชร์เอกสาร นะครับ แบบต่างๆนะครับ อ่า โอเค Excel นะครับการตั้งค่า หน้ากระดาษนะครับ Play Layer คลิกปุ่มเซลล์ แล้วเลือกขนาดกระดาษนะครับ กระดาษขนาดต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ คลิกเลือกขนาด อื่นๆเพิ่มเติม เลือกขนาดกระดาษเซลล์ ขนาดของกระดาษของ เอกสารซึ่งจะมี ผล กับการกำหนดขอบเขต หน้าของหน้าจอและขอบเขตของเอกสาร นะครับเมื่อสั่งพิมพ์ปริ้นจะเลือกได้จาก ปุ่มเซลล์ขนาดบน Play Layer นะครับ อ่ะเมื่อกี้อ่านผิดนะครับ เป็น Page Layout นะครับ Page Layout Page Layout นะ อ่ะ ตั้งระยะขอบกระดาษนะครับ ตั้งระยะขอบกระดาษ Margin จากการเลือกขนาดกระดาษหัวข้อที่ผ่านมาจาก จะมีการกำหนดขอบเขตของกระดาษตามที่เลือกนะครับ หากคุณต้องการกำหนดระยะขอบ เพิ่มเพิ่มเติมจากปุ่มเซลล์ขนาด ให้คลิกที่ ตั้งค่ากระดาษแล้วคลิกที่แท็บ Margin ระยะขอบ จากนั้นก็กำหนดระยะขอบได้ดังนี้ อันนี้ก็คือ คืออะไร ระยะ ขอบบนนะครับอันนี้ก็คือระยะ หัวกระดาษนะครับ อันนี้อะไร ระยะ ท้ายนะครับ ระยะท้ายหัวกระดาษนะครับอันนี้ก็คือระยะขอบล่างระยะ ขอบซ้ายอ่า มันก็จะเป็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ ระยะขอบกระดาษนะครับในมุมมองสั่งพิมพ์ ในมุมมองสั่งพิมพ์นะครับหรือว่าสั่งปริ้น โอเค การวางแนวกระดาษนะครับการวางแนวกระดาษ orientation แนวกระดาษ ของเอกสาร จะวางได้สองแนวคือแนวตั้ง แนวตั้ง Protein ซึ่ง เป็นค่ามาตรฐานและแนวนอน Landscape จึงเลือก ได้จากปุ่ม Orientation บนแท็บ Page Layout นะครับ โอเค อันนี้ก็คือจัดวางกระดาษจัดวางหน้าแนวตั้งนะครับผม หน้าแนวตั้งอันนี้จัดวางหน้าแนวนอนเนาะ ตัวอย่างการจัดวางแนวตั้งในมุมมองสั่งพิมพ์ปริ้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่าง ตัวอย่างของแนวนอน ในการสั่งพิมพ์ปริ้น ปรับตัวบน บน Page Break นะครับ โดยปกติการแบ่งหน้าเอกสารจะมาจากการเลือกขนาดกระดาษจากปุ่มเซลล์ขนาด หากเนื้อหาเกินหน้าที่จะแบ่งขึ้นนะครับ ที่จะแบ่งขึ้นหน้าใหม่นะครับ ที่จะแบ่งขึ้นหน้าใหม่ ให้อัตโนมัติ หากคุณต้องการเองก็จะได้โดยใช้คำสั่ง insert page break นะครับ แทรก แทรกตัวแบ่งหน้าได้ดังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสามคลิกปุ่ม เบรกนะครับ แล้วคลิกเลือก insert page break อันนี้เขาจะเป็นภาษาไทยมาให้ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สองนะครับ อันขั้นที่หนึ่งนะครับ คลิกมุมมอง Page Break ขั้นที่สองคลิกเซลล์จุดที่จะแทรกเส้นแบ่งหน้า สามก็คลิกปุ่มเบรกแล้วคลิกเลือก insert page break นะครับ อันนี้ก็คือเส้นแบ่งหน้าที่แทรกนะครับ แบ่งหน้าที่แทรก เส้นแสดงขอบเขตเนื้อหาที่มีทั้งหมด อันนี้ก็คือหมายเลขหน้าเอกสารหมายเลขหน้าเอกสารนะครับว่าเป็นหน้าใดหน้าใดนี่ก็คือหน้าที่สี่หากต้องการยกเลิกเส้นแบ่งหน้าให้คลิกที่เส้นแบ่งแล้วคลิกปุ่มเบรกและ insert page break เพื่อยกเลิกได้นะครับเพื่อยกเลิกได้ปรับขอบเขตหน้านะครับปรับขอบเขตหน้า การจัดการกับเส้นแบ่งหน้าที่แทรกเข้ามาใหม่ หรือเส้นแบ่งหน้าเดิมที่มีอยู่สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการนะครับทำได้ง่ายๆโดยให้คลิกลากที่เส้นแบ่งหน้าไปวางในตำแหน่งแถวหรือคอลัมน์ที่ต้องการให้อยู่ในหน้าต่างๆได้ การปรับขอบเขตหน้าด้วยการลากเส้นแบ่งหน้านี้นะฮะหากคุณขยายขอบเขต แล้ว เอาไว้ครับเพื่อโปร เอาไว้มากโปรแกรมจะปรับขนาดนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของเซลล์การพิมพ์ เนื้อหา ให้เล็กลงไปด้วยนะครับเพื่อบีบเนื้อหาให้ลงหน้าครับ เส้นแบ่งหน้า ในตำแหน่ง คลิกลาก ขยายเส้นแบ่ง หน้าลงมานะครับ อันนี้คือคลิกลากลงมาได้เลย อ่า Print Area นะครับ พื้นที่ พิมพ์ Print Area คือ ขอบเขตพื้นที่ของ เนื้อหาที่จะพิมพ์นะครับออกหน้ากระดาษโดยปกติโปรแกรมจะ หมายถึงพื้นที่ทั้งหมดใน Word ใน Word นะครับ Worksheet โอเค หากเกินหน้าจะ แบ่งขึ้นหน้าใหม่นะครับให้อัตโนมัติแต่คุณสามารถกำหนดขอบเขตพื้นที่เองได้ ตาม ต้องการครับ ว่าจะพิมพ์แค่ไหนนะครับโดยใช้คำสั่ง set print area กำหนดพื้นที่พิมพ์นะครับจากปุ่ม print area นะครับ area พื้นที่ผิว บนแท็บ Page Layout นะครับ ได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกลากคลุม ช่วงเซลล์ที่ต้องการพิมพ์ สอง คลิกปุ่ม Print Area พื้นที่พิมพ์แล้วคลิกเลือก Set Print Area กำหนด พื้นที่พิมพ์นะครับ หนึ่ง ช่วงเซลล์ที่กำหนดเป็นพื้นที่ สอง ช่วงเซลล์ ที่ไม่ได้เลือก จะไม่ได้ ถูกพิมพ์ออกนะครับ สาม คลิกมุมมองนะครับ Print Break นะครับ Print Break เพื่อดูพื้นที่ ที่เลือกนะครับ เยอะไหม โอ้เยอะมาก Print Title นะครับ พิมพ์ซ้ำชื่อเรื่อง Print Title การพิมพ์พื้นที่นะครับโดยปกติโปรแกรมจะมองว่าเนื้อหาทั้งหมดเป็นพื้นที่พิมพ์ Print Print Area Print Area นะครับ จะก็จะพิมพ์ต่อเนื่องนะครับตามลำดับหน้า และเนื้อหาที่มีนะครับในกรณีที่ข้อมูลยาวๆนะครับแต่หัวเรื่องรายการนั้นอยู่ที่แถวต้นๆหัวเรื่องจะถูกพิมพ์นะครับเฉพาะหน้าแรกเท่านั้นหากคุณต้องการให้พิมพ์หัวเรื่องซ้ำทุกๆหน้านะครับต้องไปกำหนดให้หัวเรื่องให้เป็นพื้นที่ของ Print พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับก่อนดังนี้หนึ่งคลิกปุ่มคลิกปุ่มพิมพ์ชายพิมพ์ชื่อสองคลิกในช่องพิมพ์ชายสามคลิกเลือกแถวที่นำมาเป็นหัวเรื่องหนึ่งหรือหลายแถวได้นะครับสี่คลิกปุ่มโอเคนะครับ row to repeat and top นะครับคือแถวที่ต้องการพิมพ์ซ้ำด้านหน้าบนหน้านะครับ Column to repeat and left นะครับคือคอลัมน์ที่ต้องการพิมพ์ซ้ำด้านซ้ายหน้านะครับห้านะครับคลิกข้อมูลไฟล์แล้วคลิกคำสั่งนะครับ print เพื่อดูการพิมพ์จะเห็นว่าถ้าเอกสารมีหลายหน้านะครับจะแสดงหัวเรื่องซ้ำครับให้ทุกหน้าทำให้การอ่านข้อมูลตามหัวเรื่องได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น พิมพ์เฉพาะพื้นที่ที่ลากคลุมนะครับ selection นะครับ การสั่งพิมพ์พื้นฐานโดยปกติโปรแกรมจะมองว่าเนื้อหาทั้งหมดเป็นพื้นที่พิมพ์นะครับ Print Style Print Arrange หรือเปล่า เออ อ่า อันนี้ก็คือ Print Area นะครับ อ่านผิดมาตลอด Print Area ก็จะพิมพ์ต่อเนื่องตามลำดับหน้าและเนื้อหาที่มีในกรณีที่ข้อมูลยาวๆนะครับ หนึ่งคลิกลากคลุมช่วงเซลล์ที่ต้องการพิมพ์ คลิกข้อมูลไฟล์ Print ส่วนของเนื้อหาที่กำหนด ส่วนของเนื้อหาที่จะพิมพ์นะครับตามที่ได้เลือกมา สาม คลิกเลือก Print Selection พิมพ์ส่วนที่เลือกนะครับ สร้างหัวกระดาษและท้ายกระดาษ สร้างหัวกระดาษและท้ายท้ายกระดาษคือเครื่องมือ จัดการหัวกระดาษท้ายกระดาษ เมื่อใช้คำสั่งเกี่ยวกับการสร้างข้อมูลข้อความหัวหรือท้ายกระดาษจะปรากฏแท็บเครื่องเครื่องมือหัวกระดาษและท้ายกระดาษนะครับ Header and Up uh, for the tool นะครับขึ้นมาเพื่อใช้จัดการกับองค์ประกอบของเนื้อหาที่จะใส่ลงในหัวข้อและท้ายกระดาษนะครับเครื่องมือหัวกระดาษท้ายกระดาษนะครับอันนี้เครื่องมือออกแบบ อันนี้ก็คือการใส่ข้อความหัวกระดาษข้อความกระดาษคือข้อความที่จะปรากฏทุกๆหน้ากระดาษเมื่อสั่งพิมพ์ ส่วนใหญ่มักใส่เกี่ยวกับชื่อเรื่องเอกสาร ชื่อที่อยู่บริษัท ชื่อเจ้าของเอกสารวันที่ รูปโลโก้หน่วยงานนะครับ หรือเลขชุดเอกสาร ที่เป็นการสร้างหัวกระดาษจะทำได้ในมุมมอง Page Layout Page Layout นะครับ ดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง คลิกมุมมอง Page Layout สอง คลิกในพื้นที่ของหัวกระดาษ เพื่อใส่เนื้อหา แสดงชุดเครื่องมือหัวกระดาษ สาม คลิกช่องขวาสุดหัวกระดาษนะครับ หัวกระดาษ แล้วพิมพ์ข้อความ ใส่ภาพโลโก้ หรือภาพหัวจดหมายนะครับหนึ่ง คลิกในพื้นที่ของหัวกระดาษช่องที่จะใส่ภาพนะครับ สอง คลิกปุ่มหรือภาพ ปรินเตอร์นะครับ บนแท็บออกแบบ ดีไซน์ สาม คลิกเลือกรูปภาพที่จะนำมาใส่หัวกระดาษแล้วคลิกปุ่ม สี่ คลิกปุ่มจัดรูปแบบ รูปภาพ Format Painter ห้า กำหนดขนาดภาพตามความเหมาะสม ใส่หมายเลขหน้าเอกสาร ถ้าเอกสารที่จะพิมพ์มีหลายหลายหน้าก็อาจใส่หมายเลขหน้าเอกสารลงไปด้วย โดยปกติมักนิยมใส่ที่ท้ายกระดาษ หนึ่ง คลิกในช่องข้อความท้ายกระดาษแล้วพิมพ์ข้อความเช่นหน้าที่ สอง คลิกปุ่มหมายเลขหน้าเพื่อแทรกเพื่อแทรกหมายเลขหน้านะครับ อันนี้ก็คือพิมพ์เพจนะครับ ซึ่งเป็นฟิลด์ที่ใช้แสดงหมายเลขหน้านะครับนี่ไงครับ ข้อความหัวกระดาษ อันนี้ก็คือเมื่อดูเอกสารในมุมมองสั่งพิมพ์จะเห็นข้อความและเลขหน้าที่ท้ายกระดาษนะครับ แทรกหน้าหัวกระดาษและท้ายกระดาษแบบอื่นๆ การแทรกหน้าการแทรกเนื้อหาในหัวกระดาษและท้ายกระดาษในรูปแบบอื่นๆสามารถเลือกได้จากปุ่ม Header และ Footer Footer ซึ่ง จะ มีให้เลือกใส่ทั้งหมายเลขหน้านะครับ ชื่อไฟล์เอกสารและ Worksheet ชื่อ Worksheet วันที่ปัจจุบัน วันที่สร้างหรือแก้ไขเอกสารและรวมถึงแทรกข้อมูลหลายๆแบบ ในชุดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือแบบคลิกเลือกแทรกเนื้อหา ตัวเลือกแทรก เนื้อหาหัวกระดาษหรือท้ายกระดาษที่มีให้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ยกเลิกหัวกระดาษท้ายกระดาษออก หากจะยกเลิกหัวกระดาษหรือท้ายกระดาษ ให้คลิกปุ่ม Header หรือ Footer Footer แล้วเลือก เนิน กรณีที่มีเนื้อหาเกินขอบเขตหน้า ไปไม่มากนะครับ คุณอาจเลือกใช้คำสั่งปรับบีบเนื้อหานะครับให้แสดงให้ ในเนื้อหาเดียวหรือตามจำนวนหน้าที่ต้องการได้ ปรับความก้าว ปรับความกว้างสูงหน้าใหม่เพื่อบีบหน้าหรือใช้ค่าอัตโนมัติ บีบลดขนาดนะครับเปอร์เซ็นต์เนื้อลงเนื้อลงนะครับ ตัวอักษร จะเล็กลง เนื้อหาภายในหน้า ภายในเส้นประ อันนี้นะครับ ภายในเส้นประ เนื้อหาส่วนที่เกินหน้า อันนี้ก็คือกับการปรับเปอร์เซ็นต์มาตราส่วนเซลล์นะครับ หลังจากปรับคอลัมน์ส่วนที่เกินนะครับน่าจะถูกบีบ เข้า มา เข้ามาใน หน้าเดียวนะครับ หรือปรับความกว้างให้เป็นหนึ่งเพจ หนึ่งหน้านะครับ นี่คือตัวเลือกการพิมพ์ในเมนูเพจ Print นะครับ ก็คือคลิกเมนูไฟล์ Print สอง อันนี้คือขั้นที่สองปรับแต่งตัวเลือกการพิมพ์ในหัวข้อต่างๆ เลือกสิ่งที่จะพิมพ์ Worksheet นะครับ หรือทั้ง Workbook เลือกได้เลย พิมพ์ Worksheet ที่เลือก พิมพ์ Workbook ทั้ง Workbook หรือพิมพ์ช่วงเซลล์ที่เลือกนะครับ อันนี้ก็คือเลือกขนาดกระดาษที่จะพิมพ์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ สี่ เลือกการเรียงลำดับ การพิมพ์กรณีพิมพ์หลายจุด ตั้งค่าแบบกำหนดเองอันนี้ ตั้งค่าแบบกำหนดเอง ระยะขอบปกติ ก็คือตัวนี้นะครับ ระยะ ขอบกว้างก็คือตัวนี้ ระยะขอบแคบ ก็คือตัวนี้ นี่ก็คือ ตั้งระยะขอบใหม่ เลือกขนาดการเว้นระยะขอบเมจิน คือตั้งค่าแบบกำหนดเอง กำหนด มาตราส่วนการพิมพ์ หรือบีบเนื้อหาให้พอดี อันนี้ไม่มีมาตราส่วนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับให้ พอดี หนึ่งหน้านะครับ ปรับคอลัมน์ทั้งหมดให้พอดีหนึ่งหน้า ปรับ แถวทั้งหมดให้พอดี หนึ่งหน้ากำหนดตัวเลือก มาตราส่วนเองนะครับ ย่อขยายตัวอย่างงานที่พิมพ์ คลิกปุ่มขยาย มุมมองเอกสารตัวอย่างที่จะพิมพ์นะครับอันนี้ อันนี้ก็คือคลิกปุ่มย่อมุมมองเอกสารตัวอย่างที่จะพิมพ์ โอเค ครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครูจะมาต่ออีกก็คือการตั้งค่าพิมพ์จาก